อ่าตอนนี้น้องเดี่ยวกลับมาอีกรอบเดียวครับ
ครับผมพี่โอเคไหมเสียง
อ่า ครับ
โอเคไหมครับเสียง
อ่าดีขึ้นเลยครับเดี่ยวดีมากเลยนะฮะ
ครับผม
เดี่ยวครับอ่าตอนนี้คือโทรมาจากเชียงใหม่
ครับผม
แล้วติดตามฟัง The Shock ผ่านช่องทางไหนครับเนี่ยทางแอปหรือว่าทาง
ก็
YouTube
YouTube ครับ
YouTube นะฮะติดตามรับฟังประจำเลยป่ะครับ
ทุกวันครับพี่
ทุกวันเลยนะนะเยี่ยมมากเลยแล้วตอนนี้ฟังอยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่หอคนเดียวครับ
อยู่หอคนเดียวนะฮะยังศึกษาอยู่หรือว่าทำงานแล้ว
ครับผม
ศึกษาอยู่ที่ไหนครับ
เรียนเรียนด้วยครับ ราชภัฏเชียงใหม่ครับ
ราชภัฏเชียงใหม่นะครับปีอะไรแล้วเอ่ยเดียว
สามครับผม
ปีสามแล้วนะโอเคตั้งใจเรียนนะครับเดี๋ยวนะ
ครับพี่
อ่ามาว่าถึงเรื่องนี้ดีกว่านะครับเกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะกับเรื่องเวลาหาเวลาทำบุญบ้างเหตุการณ์มันเป็นไงครับเดี๋ยวไหนลองเล่าให้พี่ให้แฟนรายการฟังกันหน่อยสิครับ
ครับผมก็ เริ่มแรกเลยครับวันวันที่ยี่สิบ
อือฮึ
ครับผมพฤศจิกาปีห้าเก้าครับ ผมผมกลับมาจากการเรียนครับตอน
ครับ
ถึงหอหกโมงพอดี
อืม
พอถึงหอปุ๊บผมก็เหนื่อยผมก็เลยหลับไปเลย
ครับ
ทีนี้ผมก็ตื่นมาประมาณเที่ยงคืนครึ่งครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วก็ อาบน้ำทำการบ้านแล้วก็ออกไปหาอะไรกินช่วงเวลาตีหนึ่งครับพี่
อืมอืม
เสร็จแล้วพอกินเสร็จผมก็เลยคิดว่าเออออกไปปั่นจักรยานนั่งดีกว่าเพราะว่าผมเป็นคนชอบปั่นจักรยานนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยเข้าเซเว่นไปอีกรอบเพื่อไปซื้อเกลือแร่ครับ
อ่าฮะ
พอออกมาหน้าเซเว่นกำลังจะปั่นจักรยาน
ครับ
ผมก็เจอยายคนหนึ่งพี่ซึ่งยายคนนี้เป็นคนนะ
อืม
ยายแกก็ถามว่าหนูดึกแล้วจะไปไหนผมก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวไปปั่นจักรยานครับยาย
ครับ อืม
ยายก็บอกจะไปจริงๆเหรอดึกแล้วนะ
อ่าฮะ
ผมก็บอกครับแป๊บเดียวเองไม่เป็นไร
อืม
ยายเขาก็บอกว่า ฉันเตือนเธอแล้วนะยายพูดแบบนี้พี่
เหรอพูดแบบนี้เลยเหรอแล้วแล้วยาย
ครับ ใช่
เดี่ยวครับ
ครับผม
เออพี่ได้ยินเสียงพี่สะท้อนอยู่ในตัวเองเดี่ยวเปิดรายการอยู่ปะ
ไม่ได้เปิดครับ
อ๋อไม่ได้เปิดนะ
ครับ
อ่าฮะอ่ะแล้วยังไงครับแล้วพอยายทักผมยายคนนั้นอายุประมาณสักเท่าไหร่อะเดี่ยว
ก็ แก่แล้วพี่ผมหงอกหมดแล้วอ่ะ
ผมงอกหมดแล้วเนาะอ๋ออ๋ออ๋อแล้วยังไงต่อครับอือฮึพอเขาทักเสร็จแล้วอะ
ผมผมก็คิด ครับผมผมก็ผมก็คิดว่าไปแป๊บเดียวคงไม่เป็นไรครับ
อืม
ความคิดผมตอนนั้นคืออยากไป
ครับ
ทีนี้ปกติผมจะตอนแรกผมคิดว่าผมจะปั่นไปทางคูเมืองครับเส้นคูเมืองเชียงใหม่
อืม ฮะ
แต่ว่าผมคิดยังไงไม่รู้ผมผมปั่นไปอีกทางหนึ่งก็คือทาง
อืม
ทางเซ็นเซ็นทรัลเฟสอะครับ
ครับ
ทีนี้มันจะมีแยกแยกหนึ่งที่
อือฮึ
ก่อนถึงเซนเฟสที่จะไปทางแม่โจ้อะครับ
ครับ
ตอนแรกผมจะไปทางนั้นเพราะว่าเป็นทางทางคุ้นครับ
อืม
แต่ว่ามันมีรถคันหนึ่งเลี้ยวผ่าเข้าไปก่อนผมก็เลยเลี้ยวไม่ได้
อือฮึ
ผมก็เลยต้องขับตรงไป พอขับตรงไปเรื่อย ก็ผ่านเซนเฟสไป ผมก็ปั่นไปอากาศมันดีพี่ผมก็แบบ ตอนแรกที่คิดว่าจะแป๊บเดียวอ่ะอากาศมันดีไงผมเลยยิงยาวแล้ว
ครับ อ้อ
ผมก็ปั่นเพราะว่าปกติปั่นปั่นไกลพอสมควรครับพี่
อือฮึ
ทีนี้ ผมก็ไป รู้สึกว่าเออมันไกลแล้วตอนถึงบิ๊กซีดอนจันทร์
อืม
ครับแต่ว่าผมยังไม่เหนื่อย
อือฮึ
ผมก็เลยกะปั่นต่อไป
ครับ
มารู้ตัวอีกทีคือผมอยู่อำเภอสารภีครับ
อำเภอสารภี มันออกไปไกลไหมอะพี่
ใช่
พี่ พี่ พี่ไม่รู้เส้นทางอะ พี่ก็เลยไม่รู้มันไกลขนาดไหน
คือ คือจาก คือถ้าสารภีแล้วต่อไปคือจังหวัดลำพูนเลยพี่
โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยเหรอ?
ห่างห่างจากหอผมใช่ห่างจากหอผมเกือบยี่สิบ
อะฮะ
สิบกิโล
เกือบยี่สิบกิโล
ประมาณนั้น
แสดงว่าเรา หอเราก็อยู่นอกเมืองเหมือนกันสิ
ครับผม ใช่ครับหอหออยู่อยู่แถวแถวแม่น้ำปิงใกล้ๆครับ
อืม อือฮึ อะฮะแล้วยังไงต่อครับ เดี่ยว
แล้วผมก็ผมก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยสารพีแล้วเดี๋ยวถ้าแบบปั่นไปต่อก็ลำพูนแล้วนะ
อืม อือฮึ
ไกลเกินไปแล้ว
ครับ
จังหวะนั้นผมก็เออควรกลับได้แล้วผมก็จะหาทางยูเทิร์นกลับครับ
อืม
ซึ่งผมไม่เจอทางยูเทิร์นแล้วอยู่ดีผมก็ ไปเห็นทางไปเห็นป้ายป้ายหนึ่งซึ่งป้ายป้ายนั้นเขาเขียนว่าทางลัดกลับตัวเมืองเชียงใหม่
ครับ
ครับซึ่งผมไม่รู้ทางนั้นเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่ทางเส้นหลักที่ผมมาปั่น
อืม
แต่ตอนนั้นผมแบบ ผมผมไม่คิดอะไรเลยเลยผมเลี้ยวเลยผมอยากกลับอยากกลับแล้ว
อืม อือฮึ
ผมก็ปั่นปั่นไปซึ่งทางทางทางที่เข้าไปอ่ะมันเป็นถนนเหมือนถนนตัดใหม่เลยพี่ เส้นถนนเขายังไม่ยังไม่ตีเลยนะ
อืม ก็คือ ส สร้างเสร็จใหม่ ๆ เลย
ใช่เป็นยางมะตอยดำเมี่ยมเลยนะ
อืมๆ อืม ๆ
ซึ่งสองข้างทางผมปั่นไปก็ มันเหมือนทุ่งแล้วก็มีเป็นป่าเล็กๆอะครับ
ครับ
ผมก็ปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักหนึ่ง อยู่ดีจากจากตอนแรกอะจากที่หอมาถึงตรงเนี้ยผมไม่เหนื่อยเลยนะพี่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะ
อือฮึ อืมๆ
อยู่ดีผมก็รู้สึกแบบเหนื่อยขึ้นมาแบบเหนื่อยมากเหนื่อยจนอยากพักอะ
ก็อาจจะเป็นอา
ผมก็เลยจอดข้างทาง
อะฮะ
ครับ แล้วก็กินน้ำทีนี้ผมก็คิดว่า เอาไงดีจะปั่นต่อหรือว่าจะกลับทางเก่า
อืม
แล้วผมก็ตัดสินใจที่จะเลี้ยวกลับทางเก่าครับเพราะว่า
ครับ
ปั่นไปข้างหน้าเงี้ยผมไม่รู้ผมไม่รู้ทางไงว่าข้างหน้าจะไปไหน
อืม
แต่ว่าถ้ากลับทางเก่าเนี่ยโอเคมันคือไฮเวย์
อืม
มันคือถนนเส้นหลักที่จะกลับหอครับ
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจเลี้ยว
อะฮะ
จังหวะเลี้ยวกลับครับพี่มันมีเสียงผู้หญิงขึ้นมาเสียงเสียงหนึ่งประมาณว่า
อ้อ อืม
เฮ้ย จะกลับทำไมวะ
หือ พูดแบบนี้เลยเหรอ?
ครับ ใช่คือเสียงแบบเสียงแบบเหมือนเขาไม่พอใจครับ
อืม เหรอ แล้วเสียง เสียงที่ว่าเนี่ยมัน มัน มันอยู่ใกล้ตัวเราไหมครับเดี่ยว
ค่อนข้างใกล้ครับเพราะผมได้ยินชัด
อือฮึ
ชัดมาก ผมก็แต่ว่าผมไม่ได้คิดอะไรนะ
ครับ
ผมก็เลยผมก็เออกลับ ทีนี้ ตอนขาเข้าครับผมมองซ้ายขวาตลอดใช่ไหม
อือ ๆ
ผมผมเห็นแค่ป่าเห็นแค่ข้างทางทุ่งนะครับ
อืม
แต่ว่าจุดที่ผมไปพักอีกทีนึงอ่ะ
ครับ
มันคือตรงประตูวัดพี่
หือ
ใช่มันคือตรงประตูวัดซึ่งผมก็คิดในแง่ดีว่า
อืม
เออวัดเนี้ยมันอยู่ทางซ้ายของขากลับซึ่งขาเรามามันคือทางขวาใช่ไหมพี่
เราอาจจะไม่ทันสังเกต
ผมอาจจะแบบ ใช่มีอาจจะแบบปั่นเร็วเงี้ยแล้วมองแต่ซ้ายเงี้ย
อือฮึ
ผมก็เลยเออพักสักแป๊บหนึ่งผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูพี่ตอนนั้นมันเวลาตีสี่
อะฮะ อืม ครับ
แล้วประเด็นคือโทรศัพท์ผมมันไม่มีสัญญาณ
อืม
ใต้มันขึ้นกากบาทเลยผมก็มองเข้าไปในวัดใช่ไหม
อะฮะ ครับ
มันมืดมากพี่อยู่ดีๆผมก็เหมือนเห็นไฟไฟโบสถ์ครับเปิดปึ๊บขึ้นมาผมก็อ๋อตีสี่โอเคพระ
อ้อ พระอาจจะตื่นขึ้นมาทำวัตรเช้า
พระเขาใช่พระพระออกออกมาทำวัดเช้าครับ
อืม อือฮึ
ทีนี้ผมก็กำลังจะปั่นไปต่อ
ครับ
จังหวะผ่านประตูวัดที่
อือฮึ
พระพระเขาตะโกนเรียกผม
อืม
โยมโยมที่อยู่ตรงนั้นน่ะเข้ามาก่อนสิ
อืม อืม
เหนื่อยไม่ใช่หรอมาพักสิ
อืม อืม
ผมก็โอเคพักพระก็ได้เพราะว่าตอนที่พระทักอ่ะผมนึกถึงเสียงผู้หญิงคนนั้นทันทีเลยนะ
อะฮะ
ใช่แล้วผมก็เลยเข้าไปพัก
ครับ
ทีนี้พระท่านก็เหมือนยื่นสมุดสวดมนต์มาให้ครับยื่นสมุดผมก็เลยสวดมนต์ทำวัดกับพระแล้วก็นั่งสมาธิ
ครับ อือฮึ อืม
เสร็จแล้วพอทุกอย่างเสร็จพระท่านก็ถามว่ามาถึงตรงนี้ได้ยังไงผมก็เลยเล่าเลยครับ
อืม อืม
เล่าตั้งแต่ออกมาจากหอเลยระหว่างทางยังไงผมเล่าหมดเลย
อือฮึ
พระพระท่านก็ทำหน้าแปลกใจครับ
ครับ
แล้วทีนี้พระท่านก็เรียกพระอีกรูปหนึ่งมาแล้วบอกว่าพาโยมเขาไปดูหน้าวัดหน่อยสิท่านพูดอย่างนี้ครับแล้วแล้วพระที่เขาถูกเรียกมาเขาก็โยมตามอาตมามาเขาก็เดิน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 ผมก็เดินตามไป
อืม อะฮะ ครับ
ซึ่งพอถึงหน้าวัดผมอึ้งเลยพี่
อืม ทำไมอะ?
ขาเข้าที่ผมบอกพี่ว่ามันเป็นถนนตัดใหม่สองเลนที่เป็นแบบเส้นดำยางมะตอยใหม่ๆเลยนะ
อือ ๆ
ตอนนี้ที่ตอนพระพาผมไปดูมันเป็นถนนเลนเดียวซึ่งมันเป็นเลนที่แบบมอไซค์สวนกันยังลำบากเลยพี่
เดี๋ยว
ประเด็นประเด็นคือมันเป็นถนนดิน
ถ
ดินแดงตามตามหมู่บ้านตามตามชนบทครับ
อือฮึ
ใช่ซึ่งขามามันไม่ใช่แบบนั้นไง
อุ๊ย เดี๋ยวจะบอกพี่ว่า ถนนเส้นใหญ่ ๆ ถ้าว่าเป็นเชียงใหม่ถนนเลี่ยงเมืองก็ต้องเป็น สี่ เลนนะ ซึ่งที่พี่คุ้นเคย นี่คือหาย ถนนหายไปทั้งเส้นเลยนะ
ครับหายไปเลยกลายเป็นถนนจากจากเส้นดำๆใหญ่ๆสองเลนนะครับมันเป็นถนนสองเลนกลายกลายเหมือนแบบเส้นเล็กๆเส้นเดียวซึ่งมอไซค์ผ่านยังลำบากเลยผมผมดูจากทางนะ
เหรอ? เออ เออ
ผมก็เอออะไรวะผมก็ครับผมก็คิดถูกแล้วที่ที่เราหันกลับมา
เดี๋ยวนะครับ
ตอนนั้นผมคิดว่าผมคิดถูกแล้วที่ผมหันกลับมา
มอเตอร์ไซค์ผ่า เดี๋ยวครับ
ครับ
อะฮะ มอเตอร์ไซค์ผ่านยังลำบาก แล้วคืนนั้นตรงนั้นเป็นประตูหน้าวัด แล้วญาติโยมที่จะมาทำมงทำบุญให้เขามากันยังไงอะ ถ้ามอไซค์ยังมาลำบาก
ไม่นะพี่หมายถึงถ้าถ้ามอไซค์ ขับขับขับสวนกันนะพี่
เท่ากับว่ามันเป็นถนนที่พี่ใช้คำว่านิดเดียวเอง ไม่ถึงเมตรเองนะ
ใช่ครับ
อืม เหรอครับ?
ถ้าถ้าถ้ามาคันเดียวอ่ะสะดวกพี่แต่ว่าถ้าถ้าขับสวนกันยังยังลำบากเลยนะ
อ้อ ไม่ได้เลย
ใช่ใช่ไม่ได้เลย
โอ้ ๆ แล้วยังไงต่อครับ
ซึ่ง
เออ พี่ พี่อึ้งมากเลย
ผมผมก็แบบผมก็ ผมก็คิดว่าดีแล้วดีแล้วที่ไม่ไปต่อ
อืม อืม
นึกถึงเสียงผู้หญิงนึกถึงถนนตอนแรกผมก็เลยเดินกลับเข้าโบสถ์
ครับ
แล้วพระท่านก็บอกว่าเดี๋ยวรอ
อืม
รอตอนที่พระออกไปบิณฑบาตนะค่อยไปพร้อมกัน
อือฮึ อืม
ผมก็นั่งสมาธิรอครับพอถึงหกโมง จากตีห้าครึ่งถึงหกโมงผมก็นั่งสมาธิมา
นั่งสมาธิเลย
พระท่านก็
อะฮะ
ครับพระท่านก็ออกไปบิณฑบาตพระท่านก็เรียกไปผมก็เดินตามพระไปจูงจักรยานใช่ไหมพี่เสร็จแล้วพอเดินออกมาจากวัดแป๊บเดียวแหละมันก็จะมีทางเป็นทางสามสามแยกครับ
อืม อืม ครับ อือฮึ
พระท่านก็ ชี้ไปทางขวา แล้วบอกว่าโยมเดี๋ยวเดินออกไปทางนั้นนะ
อืม อือฮึ
ตรงนั้นทางออก
ครับ
ผมก็เลยผมก็เลยขอบคุณพระแล้วผมก็ถามว่า
อืม
แบบจะไปบิณฑบาตที่ไหนแบบขอตามไปด้วยได้ไหมอะไรงี้ผมผมอยากตอบแทนอะไรเงี้ย
อืม อือฮึ
พระท่านบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวอาตมาไปทางซ้ายเนี่ยแป๊บเดียวเองมีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆ
อืม ครับ
ผมก็โอเคผมก็ขอบคุณพระแล้วก็
อือฮึ
ปั่นออกมาจากตรงนั้นครับ
อะฮะ
พอปั่นออกมาจากตรงนั้นปุ๊บ ผมก็เห็นเริ่มเห็นแล้วเป็นเป็นไฟถนน
อืม
แล้วก็เห็นรถพวกรถบรรทุกเนี่ยขับผ่าน
ครับ
พอผมออกมาหน้าซอยปุ๊บมันคือถนนเส้นหลักพี่มันคือไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง
อืม
ตอนนั้นผมดีใจมากผมตะโกนแบบกูรอดแล้วอะไรเงี้ยผมผมแบบดีใจแบบ
อืม อืม
ทีนี้ผมก็เลยแบบไม่สนใจอะไรแล้วผมก็หาจังหวะ
ครับ
หาจังหวะจูงจักรยานข้ามแปดเลนเลยผมไม่หาทางกลับรถแล้วพี่
อะฮะ
ทีนี้ผมก็ ไปนั่งพักหน้าเซเว่นซึ่งเซเว่นเนี้ยจะอยู่กับ ซอยที่ผมออกมาพอดี
อืม
ผมก็ไปนั่งพักแล้วผมก็ ผมก็
อืม
โทษครับพี่
อือฮึ
ตอนตอนที่จะออกจากวัดอะครับ
อะฮะ
ผมเล่าข้ามไปนิดนึง
ยังไงครับเดี่ยว
พระที่พระที่เหมือนกับเป็นเหมือนอาวุโสสุดอะครับ
อือฮึ
พอท่านตะโกนออกมาจากโบสถ์ว่า
ครับ
โยม หาทางหาเวลาไปทำบุญบ้างนะ
เออ ๆ ๆ อะฮะ
ผมพระท่านตะโกนออกมาอย่างนี้
ครับ
ผมก็เออเอาวะพระทักให้ทำบุญ
อืมๆ อือฮึ
แล้วก็เหมือนแบบไม่ทำใหญ่มานานแล้วด้วยผมก็เลยว่า
อืม
พระวัดนี้ ช่วยเราไว้เดี๋ยวเรากลับมาทำที่นี่แหละผมก็เลย save save ไว้ใน
ครับ อะฮะ
Google Map ครับว่าตรงนี้นะคือเป็นทางเข้าวัด
เออ อะฮะ
แล้วผมก็กลับปั่นกลับบ้านครับเฮ้ยปั่นกลับหอ
อืม ครับ
ถึงถึงหอแปดโมงเช้าเลยก็ผมก็ค่อยมา
อ้อ
ค่อยค่อยแบบปั่นทบทวนทุกอย่างที่เกิดขึ้นเลยพี่
อือฮึ
ถึงหอปุ๊บผมโทรหาพี่ที่ผมรู้จัก
ครับ
บอกเฮ้ยพี่เจอว่ะแล้วผมก็เล่า
อือฮึ
เล่าทุกเรื่องเล่าทุกอย่างเลยเพราะว่าพี่เขารู้นะว่าว่าผมผม
อืม
ผมมีเซนส์ใช่ไหม
ยังไงครับ เดี่ยวสัญญาณเดี่ยวไม่ดีเลยตอนเนี้ย
ผมพี่ก็พี่ ครับ
เดี่ยวนอนคุยอยู่ปะ
ฮัลโหลพี่ ไม่ได้นอนครับ
เออฮะสัญญาณเดี่ยวมันหายไปเฉยเลยตะกี้อ่ะยังไงต่อครับเดี่ยว
ดีดีขึ้นไหมพี่
ไม่ดีขึ้นเลยครับเดี่ยวนะตอนนี้ไม่มีอะไรดีสัญญาณเดี่ยวไม่ดีเลย
อ้าว
เดี่ยวเปิด speakerphone อยู่ป่ะ
มันปกติครับพี่ ไม่ได้เปิดครับ
ไม่ได้เปิดด้วยเหรอฮะอ่าโอเคครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวคงเรื่องคงจบละยังไงต่อครับเดี่ยว
ครับผม คือ ผมก็ พี่ก็บอกว่าเออนอนไปเลยเดี๋ยว
อ๋อฮะ
พรุ่งนี้ไปทำบุญกันแม่พี่เขาอยากทำบุญด้วย
ครับ
ผมก็นอนไม่หลับพี่ทั้งทั้งทั้งวันทั้งวันทั้งคืนผมไม่นอนเลยพอเช้าอีกวันนึง
อืม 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 อืม
เอาวันอังคารพี่เขาเข้ามารับที่หอ
ครับ
ครับแล้วก็
อืม
ก็ขับรถไป ซึ่ง
อืม
ผมลืมบอกไปว่าตอนหน้าเซเว่นนะครับที่ผมนั่งพักผมเปิด
อืม
จี พี เอส ดูผมไม่ได้อยู่ในเชียงใหม่ครับ
อืมฮึ อะไรนะ
ผมไม่ได้อยู่ในเชียงใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอยู่ลำพูนพี่
อุ้ยเดียว ไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ยจริงเหรอ
ครับผมผมอยู่ผมอยู่ลำพูน ซึ่งผมก็แปลกใจมากซึ่ง แบบว่าเราเราไปได้ยังไงนะพี่
เดี๋ยวก็คือถ้าเป็นถ้าเป็น จี พี เอส เนี่ยพี่มีพี่พี่มีพี่มีความ พี่ความรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างตอนที่เรานั่นน่ะมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้เพราะว่าหลายคนเคยเช็คแล้วก็แชร์ location มาให้เนี่ยก็ผิดเพี้ยนเป็นเป็นหลายสิบโลเหมือนกันนะ แต่นี่คือของเรานี่ก็คือไปลำพูนเลย
อ๋อครับอันนี้ไม่ไม่พลาด ไม่ไม่พลาดครับคือคืออยู่ลำพูนเลยครับ
เหรอฮะเพราะอย่างพี่โก้พิวเนี่ยเช็คอินมาให้ตอนงานงานโต๊ะจีนผีเนี่ยก็พลาดกันเป็นหลายสิบโลเหมือนกันนะ
ครับผม อ๋อครับ <laughs> ได้ได้ได้ยินอยู่เหมือนกัน
เออนะฮะซึ่งซึ่งพี่พี่ก็เลยไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ไงไอไอการระบบว่าเช็คอินผ่าน
แต่ว่ามันมันเป็น
Google Map เนี่ยแต่ของเรานี่คือไปอยู่ลำพูนเลย
ครับ ครับแต่ว่ามันมัน
ซึ่งเส้นทางที่เราปั่นก็เป็นเส้นทางที่เราปั่นประจำอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เส้นนั้นเส้นนั้นไม่ใช่เส้นประจำครับพี่เป็นเป็นเส้น
อ๋อไม่ใช่เส้นประจำเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันเป็นเขตจังหวัดลำพูนที่
อืม
ใกล้ๆรอยต่อจังหวัดเชียงใหม่นะไม่ได้เข้ามาลึกครับ
อืมอืม
ใช่ตัดขาดจากอำเภอสารพีไปไม่ไกล
อ่าฮะ
ผมก็เลยให้ให้จุดจุด จุดนั้นนะครับ
อืม
ให้พี่พี่เขาก็ขับรถไปขับรถไปผมก็ไม่ได้มองข้างทางเลยนะ
ครับ
ผมผมก็นั่งก้มหน้ามาทั้งทั้งทางเลย
อืม
อยู่ดีพี่เขาจอดรถครับ
ครับ
แล้วพี่เขาก็ถามว่าเดี๋ยว จุดที่ save ไว้เนี่ย ถูกแน่เหรอ
เออ
ผมก็ถามว่าทำไม ถามนี้ทำไม
อืม
พี่บอกดูสิผมก็หันไปทางขวาพี่
เออมันเป็นมันเป็นอะไร
ปุ๊บ ผมเจอเซเว่น ผมก็ยังชี้เลยว่าก็นั่นไงเซเว่นตรงนั้นน่ะที่ไปนั่งพัก
ส เออ
ทีนี้ผมหันไปทางซ้าย มันไม่ใช่ถนนครับ
มันเป็นอะไรอะ
มันเป็นลานกว้างลานหนึ่งเลยพี่
ลานกว้างๆเหมือนที่ที่เขาถมดินไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ลานลานกว้างลานหนึ่งเลยนะ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งตรงนั้นอ่ะมันควรจะเป็นซอยผมก็อะไรอ่ะ ผมก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะผมก็เลยลงจากรถ
อื มๆๆ
แล้วก็เดินข้ามถนนครับมาถามหา
ครับ อืม
ร้าน เซเว่นมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างๆผมถามป้าร้านก๋วยเตี๋ยวว่าป้าครับ
อืม
แถวนี้มีวัดไหม
อะฮะ
ป้าก็ชี้ไปนู่นเลยมีลูกแต่ต้องไปอีกเจ็ดกิโลนะ ผมนิ่งตรงนั้นเลยพี่
โอ้โฮ อะฮะ
ผมผมนิ่งอยู่ตรงนั้นประมาณห้านาทีแล้วก็
อืม
แล้ว แล้วแล้วข้างในนั้นล่ะ พระที่เรียกเราเข้าวัดที่เรานั่งสวดมนต์ที่เรานั่งสมาธิพระที่บอกทางให้ออกมาเนี้ย
เออ อืม ครับ อือฮึ
คืออะไร ครับผม
โอ้โฮเฮ้ย
แต่ผมผมผมก็คิดว่า เออเขา เขาคงมาช่วยแหละครับแต่ว่าตอนแรกที่ผมคิดเลยนะผมคิดว่าผมเจอแค่ถนนเจอแค่เสียงผู้หญิงที่ผมคิดตอนแรกเนี้ย
อืม ทีนี้เรา
ผมคิดแค่ตรงนั้น
เราเจอเหมือนกับพี่ใช้คำว่าเราเหมือนไปเมืองลับแลเลยนะ ปั่นไปอีกโลกหนึ่งเลยนะทะลุมิติไปไหนเลยนะเนี่ย
ครับ ผมผมก็ไม่รู้เหมือนคือแบบผมผมอึ้งแบบ เฮ้ย มันมันแบบ ผมค้างอยู่นั้นประมาณห้านาที
อือฮึ
ซึ่งซึ่งแบบ คือ คือแล้วแบบตอนแรกผมผมไม่ได้กลัว ตอนรู้ว่าถนนไม่ใช่ผมไม่ได้กลัวเสียงผู้หญิงผมมาขนลุกตอนที่ว่าตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่ทางที่วัดผมผมมาขนลุกตรงนี้แหละเพราะว่า
อืม อืม ไม่มีวัดนี่สิ ใช่
คือยังไงที่ถนน
อืม
เราผ่านเสียงผู้หญิงเราผ่านเราไม่ได้ไปอยู่กับมันแต่ว่า
ครับ
พระ พระวัดวัดไอ้บทนั้น
อือฮึ อืมๆ
วัดเอ้ยสวดมนต์นั่งสมาธิจากตีสี่ผมอยู่วัดตีสี่ประมาณตีสี่ครึ่งถึงหกโมงเช้าพี่ผมอยู่ไหน
เออ จนคือมันสว่างคาตาแล้วก็ยังมีเสียงพระผู้ใหญ่เหมือนถ้าเดาว่าคงเป็นเจ้าอาวาสตะโกนมาบอกว่าไอ้หนูหาเวลาทำบุญบ้างนะ ก็ยังมีการสนทนาพูดคุยกันออกมาพร้อมกับเหล่าบรรดาพระสงฆ์ที่กำลัง
ใช่ครับ มาพร้อมกับพระที่มาบิณฑบาต
เดินไปบิณฑบาตแล้วก็ยังมีการเหมือนกับว่าเราก็ด้วยความที่แบบว่าก็เหมือนกับอยากจะจะช่วยคือเหมือนกับอยากจะช่วยก็คือเหมือนจะเป็นเด็กวัดตามช่วยช่วยช่วยรับของบิณฑบาตอะไรเงี้ยพระสงฆ์ก็ปฏิเสธว่าให้กลับไปเถอะ
ครับผม ครับ ใช่พี่
โอ้ อะฮะอะฮะ
มัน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 มาชี้จุดนี้แหละซึ่งแบบเฮ้ยแล้วแล้วเกือบสองชั่วโมงเลยนะที่เราอยู่เราอยู่ไหน
โอ้ ใช่
ครับผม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 หาคำตอบไม่ได้ว่าผมอยู่ไหน
ไม่ผิดแน่ๆคือยืนยันการันตีตัวเองว่าไม่ผิดแน่
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าจากเซเว่นน่ะมองเข้าไปคือมันคือประตูเซเว่นตรงนั้นตรงกับซอยตรงนั้นเลยพี่
ๆด้วยด้วยความที่เขาบอกว่าเป็นร้านสะดวกซื้อแบบเนี้ยร้านมันมีเยอะอะอาจจะเลยไปมีอีกร้านหนึ่งหรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่มีเลยเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าผมจำผมจำร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ข้างเซเว่นได้ไงพี่
อืมเหรอฮะ
ใช่ไม่ไม่มีเลยและและแถวนั้นแถวนั้นที่ผมตอนแรกผมคิดแหละพี่อะแบบแบบว่าอาจจะแบบ
อืม
จี พี เอส ผิดพลาดแล้วพอไปอีกเซเว่นหนึ่งข้างหน้ามันก็ไม่ใช่ซอยครับ
อือฮึ
คือจุดนั้นแหละที่ที่ผมเจอมันคือจุดนั้นที่แบบถูกแล้ว
โอ้
แล้วแล้ววันนั้นผมก็ไปทำบุญวัดวัดอื่น
อ่าฮะ
ครับผม
โอ้โหถ้าพี่ใช้ภาษาแบบวัยรุ่นนี่มันบ้าโพมากเลยนะคือขับปั่นจักรยานไปถนนทั้งเส้นหายไปไม่พอนี่วัดทั้งวัด
ใช่พี่ ครับ
หายไปด้วยไม่มีด้วย
ใช่ผมผมผม
โอ้โหโอ้
ผมไม่
โห
ผมไม่แปลกใจถนนผมไม่แปลกใจเสียงผู้หญิงผมแปลกใจวัด
อืม อืม โอ้โอ้ถนนน่ะน่าจะแปลกใจแหละเพราะว่าพี่ก็ขับขับรถไปเชียงใหม่ก็ก็หลายรอบอยู่เหมือนกันพี่พอบอกสารพีพี่จะพอนึกออกว่ามันจะพอวิ่งเข้ามาเส้นเส้นไฮเวย์ใช่ไหมมันจะมีแยกหนึ่งก่อนที่เลี้ยวไปดอยอินทนนท์แล้วก็เลยมาอีกนิดนึงมันก็จะเป็นแยกที่จะเลี้ยวเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ถูกป่ะ
ครับผม ใช่ ครับผม
ก็คือเส้นนั้นก็คือเรียกว่าเป็นเส้นซูเปอร์ไฮเวย์ที่
ใช่ครับผมเป็นหลัก
ที่ที่มาจากลำพูนวิ่งเข้ามา
ครับ
อ่าฮะโอ้แปลกว่ะอันเนี้ย
ใช่คือคือเพราะเพราะเพราะวัดเนี่ยแหละทำทำให้ผมอยากอยากมาเล่า
อ่าฮะ อืม อืมอ๋อพี่พี่คุ้นเส้นถนนเชียงใหม่ตัดเส้นใหม่พี่คุ้นอยู่เส้นหนึ่งตอนที่พี่ไปถ่ายแอดไวตะลุยบ้านผีสี่ภาคกับพี่ป๋องจะมีเส้นหนึ่งที่เป็นเส้นตัดใหม่เหมือนกันพี่ไม่แน่ใจว่าเส้นนี้หรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่นะเพราะว่าเส้นนี้ก็จะ
เพราะว่า
ลัดไป
มันเป็น
ออกไปทางออกไปทางอ่าแถวที่มีสวนน้ำล้างอ่ะที่มันจะลัดตัดกับตรงเนี้ยพี่ก็พี่เรียกไม่ถูกเหมือนกันอันนั้นพี่เห็นว่าเป็นเส้นตัดใหม่แต่เส้นอื่นพี่ไม่คุ้นนะแต่นี่คือบอกว่าถนนเพิ่งตัดใหม่เลยที่เราปั่นจักรยานเข้าไปแต่สุดท้ายแล้วทุกสิ่งอย่างไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับไม่มีตั้งแต่
เหลือแต่ทางดิน เหลือแต่วัดหลังจากเช้ามาเสร็จย้อนกลับมาจะมาทำบุญที่วัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอันตรธานหายไปกลายเป็นพื้นที่โล
ใช่ ไม่มีวัด ลานกว้างที่
่ง
ซึ่งซึ่งซึ่งลานกว้างตรงนั้นนะเขาเอาไว้เหมือนแบบทำเป็นตลาดอะครับพี่
ๆเหรอโอ้แปลกว่ะอันเนี้ยแปลกอ่ะแปลกมากเลยอ่ะ
ใช่ ครับผมผมก็แบบ
โอ้โอ้ โอ้โอ้ฮะ
ผมก็ไม่ได้จะหาคำตอบอะไรนะว่าสรุปมันคือยังไงแต่ว่าวันนั้นก็ได้ทำบุญแล้วผมก็สบายใจขึ้นครับ
อืมอืมอืมนะฮะก็ปกติคือเป็นคนที่ไม่ค่อยทำบุญอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
คือก็ช่วงช่วงนั้นผมไม่ได้ทำ
อื ม
สองเดือนนะพี่
อ่าฮะ
ใช่แล้วเหมือนใกล้ใกล้วันเกิดแล้ว
อ๋อ
ใช่
อืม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 โอเคนะนี่คือเรื่องราวประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของเดี่ยว
ครับผม
หลังจากเหตุการณ์นั้นครับเดี่ยวนะฮะเดี่ยวเคยเจอเรื่องอะไรแปลกๆแบบนี้อีกไหมครับ
คือเอาง่ายๆที่ผมผมเป็นคนที่ค่อนข้างเซนแรงพอสมควร
อืม อืม
ซึ่งผมใช้คำว่า เกือบทุกวันเลยก็ได้ คือถ้าผมออกไปข้างนอกแล้วผมไม่ห้อยพระผมเห็นเอาง่ายๆครับ
อืมอืม
ครับผม
เห็นอะไรนะฮะเดี๋ยว
ก็พวกพวกวิญญาณนะครับ
หรอถ้าไม่ไม่ไม่คล้องพระออกไปนี่เห็นเลย
พวกพวก ครับถ้าไม่คล้องพระออกไปผมผมเห็นเลย
หรอ
ใช่
อ๋อลักษณะการเห็นของเดี่ยว
ซึ่ง
ยังไงเห็นเป็นยังไงฮะเห็นเป็นตัวเป็นตนหรือว่าเห็นแวบๆหรือว่ายังไงฮะ
คือ ถ้าผมพูดว่าบางครั้งผมแยกไม่ออกว่า คนนั้นคือคนหรือไม่ใช่คนที่เชื่อผมไหม
โอ้
คือมันชัด ชัดเจนมากที่ซึ่ง เรื่องเรื่องที่เกิดล่าสุดคือเมื่ออาทิตย์ก่อนเองที่
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยเราเราเดี๋ยวเราค่อยว่ากันพี่เอาถามตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวผมติดเลยว่า
การเห็นของเดี่ยวเนี่ยคือยังไงฮะอยากเห็นก็เห็นเลยเปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ได้แบบนี้เลยปะ
คือ มันมันไม่เหมือนมันไม่ถึงกับเหมือนกับสวิตช์มั้งที่เพียงแค่ผมไม่ใส่พระ
อืม แค่นั้นเอง
ถ้าผมไม่ใส่พระออกไปข้างนอกผมผมก็เห็นแล้ว
เห็นเลย
คือคือถ้าพี่เปรียบว่าสวิตช์เปิดเปิดปิดสวิตช์
อืม
งั้นผมก็ประมาณว่าถ้าผมใส่พระคือปิดสวิตช์อะครับ
ถ้าถ้าไม่ใส่พระก็คือการเปิดสวิตช์แล้วเราเห็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กเลยปะ
ตั้งแต่เด็กครับ
หรอ โอ้แล้วอยู่กับมันยังไงวะเดี่ยว
คือ ก็ อืมยังไงอะที่เขา ผมก็แบบ เหมือน ไม่ได้ไปให้ความสนใจอะไรกับเขาอะครับ
หรอฮะเขาเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่
คือเหมือนเหมือนมันชินเหมือนมันชินแล้วคือเราเราไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเขาก็ไม่มายุ่งกับเรา
อื ม อ่าฮะเดี๋ยววันไหนพี่มีโอกาสไปเชียงใหม่ถ้าเกิดว่าพี่ไปถ่ายรายกงรายการอะไรเงี้ยพี่โทรหาเดี่ยวได้ไหม
ได้ครับ
เหรอฮะโอ้โอ้เนาะเผื่อเราได้มีโอกาสได้ไปได้ไปจอยกัน
ใช่ผมก็อยาก
นะ
อยากไปร่วมเหมือนกันเพราะว่า
ได้ได้
ผมฟังฟังมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เหรอโอ้ยแล้วมาตอนสามสี่ปีที่แล้วที่ที่เขารับสมัครคนที่เชียงใหม่ไปไปบ้านผีกันทำไมเราไม่สมัครมาเดียว
อยากอยากร่วมอยากร่วม อ๋อผมผมเพิ่งมาอยู่เชียงใหม่เมื่อปีห้าแปดเอง
เหรอฮะอ๋อ
ครับผม
โอเคโอเคเสียดายเนาะไม่งั้นเราคงได้ไปร่วมสนุกกันโอ้โหคงสนุกสนานน่าดูเลยนะ
ครับ
นี่คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของเดี่ยวนะครับ
ครับผม
ได้เลยขอบพระคุณมากนะเดี่ยวนะ
ครับไว้มีอะไรเดี๋ยวผมโทรไปอีกรอบ
ได้ครับเดี่ยวขอบพระคุณมากเลย
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ